Toyota GR86 ถือเป็นรถสปอร์ตคูเป้ที่สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ มาตลอดตั้งแต่รุ่นก่อนหน้านี้ที่หลายคนเรียกกันติดปากว่า Toyota 86 จนมาถึงเจเนอเรชันใหม่อย่าง GR86 ที่ถูกพัฒนาโดย Gazoo Racing ซึ่งเป็นแผนกมอเตอร์สปอร์ตของ Toyota โดยตรง จุดเด่นที่ทำให้รถรุ่นนี้เป็นที่นิยมในหมู่คนรักการขับขี่ ก็คือความสนุกในการควบคุมที่เข้าถึงได้ง่ายราคาที่จับต้องได้เมื่อเทียบกับรถสปอร์ตยุโรป และดีไซน์ที่เน้นความโฉบเฉี่ยวในแบบรถสปอร์ตญี่ปุ่นแท้ๆ ถ้าเริ่มมองจากภายนอก GR86 จะเห็นได้เลยว่ามีความเปลี่ยนแปลงจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน เส้นสายตัวถังออกแบบใหม่ให้มีความดุดันมากขึ้น ไฟหน้าทรงใหม่แบบเลดที่คมชัดและดูทันสมัยกันชนหน้าถูกออกแบบให้มีช่องดักลมขนาดใหญ่เพื่อช่วยในด้านแอโรไดนามิกตัวรถเตี้ยและกว้างมากขึ้นทำให้ภาพลักษณ์โดยรวมดูสปอร์ตขึ้นไปอีกระดับ ด้านข้างตัวถังมีเส้นคมที่พาดยาวจนถึงด้านท้าย ช่วยเสริมให้รถดูปราดเปรียวลู่ลม ล้ออลลอยขนาด 17 นิ้วหรือ 18 นิ้วในรุ่นท็อปดีไซน์ลายสปอร์ตที่ลงตัวกับตัวถังอย่างมาก ส่วนท้ายรถก็โดดเด่นไม่แพ้กันไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่รูปทรงเรียวยาวและดูพรีเมียมมากขึ้นกันชนท้ายมี diffuser สีดำด้านที่ช่วยเพิ่มความดุดัน พร้อมปลายท่อไอเสียคู่ที่ทำให้รถดูสปอร์ตสมบูรณ์แบบ เรียกได้ว่าถ้าใครชอบรถคูเป้ขนาดเล็กแต่หน้าตาหล่อเท่ GR86 คือคำตอบที่ลงตัวมากๆ เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความสปอร์ตที่ชัดเจน โตโยต้าจัดวางดีไซน์ให้เรียบง่ายแต่เน้นการใช้งานจริงวัสดุที่ใช้เป็นการผสมระหว่างหนังและผ้าในตำแหน่งที่จำเป็น เบาะนั่งแบบสปอร์ตที่โอบกระชับด้านข้าง ทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจเวลาเข้าโค้ง หน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ขนาด 7 นิ้วที่สามารถเปลี่ยนโหมดการแสดงผลได้ตามการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติหรือโหมดสปอร์ตที่เน้นรอบเครื่องและแรงบิด ตรงกลางคอนโซลติดตั้งหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 8 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงทำงานได้คมชัดพอเหมาะ ส่วนระบบควบคุมต่างๆ อย่างแอร์อัตโนมัติและปุ่มควบคุมการขับขี่ ถูกจัดวางให้ง่ายต่อการใช้งานพวงมาลัย 3 ก้านทรงสปอร์ตหุ้มหนังที่จับกระชับมือและมีปุ่มควบคุมมัลติมีเดียครบถ้วน ทำให้สะดวกทั้งเวลาใช้งานในเมืองและขับเล่นในสนาม พื้นที่โดยรวมของห้องโดยสารยังคงเป็นสไตล์รถคูเป้ คือเน้นสำหรับผู้ขับและผู้โดยสารด้านหน้า ส่วนเบาะหลังยังคงเป็นที่นั่งเสริมมากกว่าการใช้งานจริง เหมาะสำหรับเก็บของหรือผู้โดยสารระยะสั้น แต่ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของรถประเภทนี้ ซึ่งแฟนๆ ก็เข้าใจและมองว่าไม่ใช่ข้อเสีย ในเรื่องของสมรรถนะ GR86 มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เมื่อเทียบกับรุ่นก่อน เครื่องยนต์ใหม่แบบ 4 สูบนอนหรือที่เรียกว่าบ็อกเซอร์ขนาด 2.4 ลิตรให้กำลังสูงสุด 235 แรงม้าและแรงบิด 250 นิวตันเมตร ซึ่งมากกว่ารุ่นเดิมอย่างชัดเจน จุดเด่นของเครื่องบ็อกเซอร์คือการวางตำแหน่งที่ต่ำทำให้จุดศูนย์ถ่วงของรถต่ำลงตาม ส่งผลต่อการทรงตัวที่ยอดเยี่ยมเวลาขับเข้าโค้ง การเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ประมาณ 6.3 วินาทีเร็วขึ้นกว่ารุ่นเก่าที่อยู่ราวๆ 7 วินาที ระบบเกียร์มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีดสำหรับสายขับมันที่อยากควบคุมเองเต็มที่ และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่มาพร้อม Paddle Shift ซึ่งตอบสนองได้ดีและเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ระบบขับเคลื่อนล้อหลังที่เป็นเอกลักษณ์ยังคงทำงานได้ยอดเยี่ยม ช่วยให้รถมีความสนุกในการขับมากขึ้น ในด้านการควบคุมพวงมาลัย GR86 ตอบสนองได้แม่นยำน้ำหนักพวงมาลัยพอดีทำให้ผู้ขับมั่นใจเวลาขับด้วยความเร็วสูงหรือเปลี่ยนเลนกระทันหัน ช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ให้แน่นขึ้นแต่ยังคงความสบายในการขับในเมือง ระบบเบรกก็จัดว่าไว้ใจได้มีความมั่นคงเวลาลดความเร็วอย่างต่อเนื่อง ความปลอดภัยก็ถือว่าโตโยต้าใส่มาให้อย่างครบถ้วน มีระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมการทรงตัวระบบป้องกันการลื่นไถลและกล้องมองหลังที่ช่วยให้ใช้งานง่ายขึ้นในชีวิตประจำวัน ถ้าพูดถึงเรื่องราคา Toyota GR86 ในตลาดโลกจะอยู่ประมาณ 30,000 ถึง 32,000 ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 1.9 ถึง 2.1 ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชั่นและรุ่นย่อย แต่ในบางประเทศรวมถึงไทยราคาจะสูงขึ้นตามภาษีนำเข้าซึ่งอาจทะลุ 3 ล้านบาทได้แต่เมื่อเทียบกับสมรรถนะและความเป็นรถสปอร์ตแท้ๆก็ยังถือว่าคุ้มค่ามาก โดยรวมแล้ว Toyota GR86 คือรถสปอร์ตคูเป้ที่ตอบโจทย์คนที่